สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวปลาทองนะ อยู่กับช่อง Mew Mew Channel นะครับนี่ ปลาทองก็เป็นปลาดิ นี่ปลาทอง เป็นก็เป็นปลาที่สวยงามเป็นปลาสวยงามนะครับปลาสวยงามน้ำจืดนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ ยอดนิยมนะครับแต่ว่าแต่สวยเป็นอันดับเจ็ดนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยครับ ค่ะดูดิปลาทองดูครับ นี่ฝั่งนี้เต็มเลยนะครับ ค่ะกำมะโตนะครับนี่ ปลาทองนี่ วันนี้ เป็นตัวที่เป็นแผลนะครับแต่ตอนนี้เริ่มหายแล้วนะครับ สังเกตได้ถึงว่า เห็นมันเกล็ดหลุดนะครับ แล้วก็มีลูกปลาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ไกลอยู่พอสมควรนะครับอยู่ ไกล มันที่จริงมันไม่ได้ไกลหรอกแต่แค่ มันมองไม่เห็นเนี่ยเนี่ยดุกดิกดุกดิกอะ กับปลาทองมาบังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยว่ามันเป็นไงนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับผมดูดิ อันนี้คือลูกปลาหางนกยุงนะครับนี่ ผมจะถ่ายไปข้างบนเลย ลูกปลาเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ลูกปลานะ ผมให้อาหารมันแค่เม็ดเดียวเพราะว่า ผมเห็นลูกปลามันถึงมัน มันตัวใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่าลูกปลาเนี่ย ปากมันเล็กมากเลยจนจนผมให้แค่นิดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เม็ดเดียววันแรกก็หมดเลยนะครับ ผมเลยวันพรุ่งนี้ผมน่าจะต้องให้สองเม็ดเลยดีกว่านะครับ นี่ ปลาทองสี นี่แล้วก็มีไฟนะครับ โอ้โห ผสมข้างและส้มเลยครับ ดูดิจอดูไหม ส้มแดงไง คุณเวลาถ่ายคลิปเนี่ย คุณจะสังเกตได้ถึงว่าเวลาเราเอาไฟไปจ่อครับ จอมันจะดำนะครับทุกคน ทุกคนเคยดูแล้วกันใช่ไหมครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูครับก็ไปดูด้วยนะครับ ดูดิ จอน้ำเป็นสีเขียวเลย ดูดิ ดูผิวน้ำบนผิวน้ำนะครับ เวลาผมมาไปทำอีปลามันชอบว่ายขึ้นมาขึ้นมาหาใหญ่เลยอ่ะนี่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 ตัวเนี้ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยเลยอ่ะ แล้วก็ตัวริวกิน เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ มันขึ้นมาใหญ่เลย ไอตัวสีขาวเวลาเราให้อาหารมัน มันชอบ มันชอบจุ๊บเสียงดังมากเลยครับ <laughs> แบบลั่นตู้ตรงเนี้ยเลยลั่นตรงเนี้ยเลยขอบตู้ มันก็ชอบมองมือตามเราด้วย มันชอบมองตามมือด้วย ผมว่าตอนวันพระใหญ่ผมน่าจะต้องไปซื้อปลาซุกเกอร์นะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าขี้ปลามันเยอะนะครับ โดยเฉพาะปลาตัวใหญ่อะปลาตัวใหญ่ อย่างปลาทองอะ ตัวสีขาวนี่หัวแดง นี่ ยังไง มันอ้วนกลมสั้นนะครับ เป็นปลาที่เป็นปลาทองที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดเลย แต่ว่าสีครับสีมันสวยนะครับ สวยอันดับต้นๆเลยนะครับอันดับที่เจ็ดเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะเลี้ยง อาจจะเลี้ยงยากนิดนึงเพราะว่า ออกซิเจนนะครับถ้าเราให้มันน้อยๆอ่ะมันจะ หายใจไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ๆมันขึ้นอยู่กับวัยหรือว่าขนาดของมันนะครับ ดูที่พื้นผมก็ใช้โฟมนะครับ เป็นโฟมนะครับ เพื่อกัน ตู้ แล้วก็มีตู้ตู้หนึ่งด้วย กับโหล ลูกปลาหางนกยูงนะครับไซส์ก็ทำไมผมเลยไม่ได้ใส่ตู้ใหญ่ๆแบบปลาเยอะเลยไซส์ก็เพราะว่ามันว่ายในนั้นไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆเลย จน จนผมเลยต้องแยกเป็นสองฝั่งนะครับ พอลูกปลามันโตแล้วนะครับผมก็จะไปใส่ในบ่อ เป็น ไม่ใช่บ่อสีนี่มันตู้ปลา ก็มันมัวๆนิดนึงครับไป เพิ่งจะมีเหงื่อออกจุน นิดนึงนะครับมีเหงื่ออยู่นิดนึงเพราะว่าที่จริงแล้วผมก็เปิดพัดลมนะครับเดี๋ยวผมก็ไปชิดก่อนนะครับเพราะว่ามันมัวนะครับ เหงื่อจากหัวมันมาที่มือเลยที่ผมเล่นโทรศัพท์ ดูดิ แล้วมันมีฟองด้วย ก็ต้องหลายๆคนก็ชอบเลี้ยงใช่ไหมครับ ถ้าใครเลี้ยงนะครับก็อย่าลืม อย่าลืมส่งความคิดเห็นด้วยนะครับให้ ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมจะได้รู้ว่าจะ ผมจะได้รู้ว่าปลาทอง ใครเลี้ยงบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่คนเลี้ยงกันทั้งนั้นอ่ะ แต่มันต้องใช้น้ำนะครับ นี่ นี่ปลาทอง ถ้าใครที่เลี้ยงปลาทองก็อย่าลืมส่งความคิดเห็นนะครับแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะแต่เป็นคลิปช็อตนะครับ ที่ผมเคยบอกอะที่มีการดูเยอะมากเลยนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะครับ พิมพ์มาได้เลยที่ด้านล่างนะครับ อีกขอบตู้ก็จะประมาณนี้ ไม่ ดูดิ ขอบคุณมากที่กดไลค์ผมนะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอที่ มีการดูเยอะๆนะครับหรือว่าแค่ ไลค์เยอะๆนิดนึงนะครับก็จะสามารถทำให้ผมนะครับ อัดคลิป แบบที่นอกเหนือจากเบเบดปลาได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ถ่ายปลาไปก่อนนะครับ อืม ปลาทองนี่เป็นปลาที่ เป็นปลาที่ตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวใหญ่ ใหญ่ ประมาณหกหกนิ้วอ่ะหกหกถึงแปดนิ้วอ่ะ แต่ว่าถ้ามันถ้าตัวไหนลูกปลาหรือว่า ถ้าปลาตัวไหนมันกินเยอะนะครับมันก็จะตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ปลาทองนี่โตไวด้วยนะครับโตไวอยู่นะครับ ส่วนวุ้นปลาทองเนี่ยขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวเนี้ยวุ้นเต็มเลย ดูหัวแดงโอ้โห มันมาว่ายรวมกันเลยครับนี่ นี่มันว่าว่ายรวมกันสามตัวสี่ตัวเลย เมื่อกี้ห้าตัวเลย น้ำก็น้อยอยู่นะครับน้อยอยู่ ปกติแล้วผมจะเติมประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้มัน อยู่แค่นี้ ที่ได้ให้น้ำก๊อกตรงนี้มันตก นี่ มีเสียงรบกวนด้วยครับ แต่ช่างมันเถอะ เรื่องนี้นี่แหละที่เราจะต้องดูนะ นี่อันนี้มันมีรูด้วยครับมีรูดูดิ ดำเลยดู ผมลองส่องเข้าไปข้างในนะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองส่องดูก่อนนะครับ ผมก็ลองส่องดูแล้วนะครับไม่มีอะไรเลย แต่บอกกล้องมันมันมีสีแดงๆ เห็นไหม กลายเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้ละ แล้วก็มียาเหลืองนะครับยาเหลืองแล้วก็ ยากำจัดคลอรีนนะครับเพื่อที่จะได้ ทำให้ปลานะครับ กลับมาดู ดับเบิลยู จี อยู่เลยครับ นี่ ก็มีสติ๊กเกอร์วันวาเลนไทน์นะครับ แต่จริงมันไม่ใช่วันนี้นะครับ รอเดือนรอปีหน้าครับ ปีหน้าเดือนหน้านะครับ ผมจะค่อยจัดอีกนะครับ ที่ผมเอามาแปะไว้ผมก็ ถ้าเอาทิ้งมันก็เสียดายนะครับ ถ้าผมเอาทิ้งมันก็เสียดายนะครับ แต่ผมไม่เอาทิ้ง ผมก็จะสามารถจัดใหม่ได้ แต่ว่า แป๊บเดียวนะครับ สติ๊กเกอร์ของมัน กาวของมันก็จะหมดแล้ว แล้วก็ไม่สามารถติดได้ หรือว่าจะเอาจากอันอื่นก็ได้นะครับ ปลาทองก็แข็งแรงดีนะครับ พอใส่เกลือนะครับ ถึงจะเป็นตู้ที่ เป็นตู้มือสองเลยครับ ถ้าใคร ถ้าใครดูตู้มือสองแล้วก็ หาซื้อด้วยนะ เพราะว่า ตู้นี้มันดีกว่าตู้มือหนึ่งครับ เพราะว่า ราคาก็แพงอยู่แต่ แพงแบบไม่มากนะครับ แบตก็เหลือแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ วิดีโอของผมก็มี ความนานประมาณสิบนาทีเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ ยี่สิบแล้วนะครับ สิบนาทีครึ่งแล้วนะครับ ก็อาจจะนานไปหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะ ใกล้เลิกถ่ายแล้วนะครับ ปลาทองของผมนะเป็นปลาที่ น่าเลี้ยงที่สุดนะครับ แต่ว่าสวยที่สุดนะ เป็นปลาเลี้ยงสวยงามนะครับ ก็ถ้าใครชอบ นี่ ถ้าใครชอบกรองน้ำนี่ นี่ก็หาซื้อได้ครับ ที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ นี่ มีประมาณนี้เลย ก็ตัวจะมี ความ นี่ เราไปถ่ายนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดูดิ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย